วันนี้พี่เฟิร์สจะพาทุกคนไปช้อปปิ้งนะคะ ที่SiamPremiumOutletsBangkok ค่ะ นี่อันนี้พี่เฟิร์สก็มาถึงแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะเขามีงาน National Outlet Shopping Day นะคะช็อปให้หนำใจพร้อมกันทั่วโลกกับวันช้อปปิ้ง Outlet แห่งปี ที่SiamPremiumOutletsBangkok ค่ะ ในงานก็จะมีบูธกิจกรรมแบบนี้ด้วยนะคะ ที่นี่จะมีแบรนด์เนมเยอะมากหลายสิบแบรนด์เลยค่ะ แล้วก็จะเป็นแบรนด์เนมที่ลดราคา สามสิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ที่นี่คือดีมากเลยค่ะ มีแบรนด์ดังมาก ๆ อยู่ที่นี่ พี่เฟิร์สก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกเลยนะคะ National Outlet Shopping Day งานสุดพิเศษที่จัดขึ้นพร้อมกันทั่วโลกนะคะ ทั้งสหรัฐอเมริกา แคนาดา เกาหลี เม็กซิโก แล้วก็มาเลเซียค่ะ พิเศษสุด สาม วันนี้นะคะ วันที่ เจ็ด วันที่ แปด แล้วก็วันที่ เก้า มิถุนายนนะคะ ได้ส่วนลดพิเศษมากกว่าวันอื่นๆเลยนะคะ วันนี้พี่เฟิร์สก็เลยรีบมาช็อปเลยค่ะ ช้อปปิ้งได้ทุกวันรับส่วนลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ คือราคาดีมากทุกคน กระเป๋าใบละ สองหมื่น กว่าเหลือหมื่นกว่าอย่างเงี้ยค่ะทุกคนหรือเหลือไม่ถึงหมื่น สินค้าที่นี่จะราคาถูกกว่าที่อื่นนะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ซื้อเยอะลดเยอะนะคะ จะมีแบรนด์ดัง Luxury Brand นะคะ International Brand แล้วก็ Sport Brand ค่ะ พี่เฟิร์สตื่นตาตื่นใจกับแบรนด์เนมที่นี่มากๆเลยค่ะ มีหลายแบรนด์มากสำหรับใครที่อยากไปช็อปนะคะ search หาได้เลยนะคะ SiamPremiumOutletsBangkok นะคะ ก็จะขึ้นพิกัด แล้วพี่เฟิร์สก็มาตามพิกัดเลยค่ะ พี่เฟิร์สชอบแบรนด์นี้มากเลยค่ะ แบรนด์โค้ดนะคะ ทุกคนสามารถมาช็อป สาม วันนี้ เจ็ด แปด เก้า มิถุนายนนี้นะคะ ช็อปเก็บไว้ก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ จะซื้อไว้เป็นของขวัญวันเกิดใครก็ได้ค่ะ วันเกิดแฟน วันเกิดลูกสาว วันเกิดน้อง วันเกิดเพื่อน โอกาสนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะ ทุกคน กระเป๋าสวยๆ ทั้งนั้นซื้อให้คุณแม่ได้เลยนะคะเนี่ย มีแบรนด์ Versace ด้วยนะคะ จะมีที่นี่ที่เดียวเลยนะคะ แบรนด์ดังระดับโลกเขาอยู่ที่นี่เลยค่ะทุกคน กระเป๋ารองเท้าสวยมาก แบรนด์ Burberry ก็อยู่ที่นี่นะคะ มีที่นี่ที่เดียวเช่นกันค่ะ Balenciaga ก็มานะคะทุกคน Longchamp ก็มี ที่นี่เขายิ่งใหญ่มากเดินจนเมื่อยขาเลยค่ะ ครบทุกแบรนด์จริง ๆ ค่ะ Lacoste ก็มีนะคะ ตอนเด็กๆ พี่เฟิร์สอยู่กับคุณลุงคุณป้าคุณลุงชอบใส่ Lacoste มาก พี่เฟิร์สผูกพันกับแบรนด์นี้มากๆเลยค่ะ นี่ Converse นะคะ ก็มีไนกี้ก็มีนะคะ sport brand ก็มีนะคะ ทุกคนสายกีฬาสายออกกำลังกายต้องมาที่นี่ได้เลยนะคะ และพี่เฟิร์สก็เลือกแบรนด์ที่พี่เฟิร์สจะช็อปได้แล้วนะคะ พี่เฟิร์สก็อยู่ที่แบรนด์โค้ชเลยจ้าก็เอามาหนึ่งเลยนะคะ
ก็คือแบบเป็นรุ่นใหม่ใช่ไหมคะ
ใบนี้คือพี่เฟิร์สตำแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่พี่เฟิร์สโพสต์ไปถามทุกคนแล้วทุกคนก็ช่วยออกความคิดเห็นนะคะ
อุ๊ยอันนี้น่ารัก
ใบนี้ก็น่ารักอยากได้มาก ใบนี้ก็สวย ใบนี้ก็เก๋เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ คืออยากได้ทั้งร้านนะทุกคนมันสวยไปหมดเลยเลือกไม่ถูกเลยนะคะ เนี่ยใบนี้ก็สวย สีขาวคือสวยมากสุดท้ายก็ได้ใบนี้มาด้วยนะคะ
น่ารัก
อยากได้ทั้งสองใบเลยค่ะ ใบนี้ก็สวย เอาจริง ๆ เลือกไม่ถูกเลยนะคะ พี่เฟิร์สก็เลยโพสต์คลิปไปถามทุกคนนะคะ
นี่ก็สวย
ใบนี้ก็น่ารัก สุดท้ายแล้วก็ได้สามใบนี้มานะคะ แล้วพี่เฟิร์สจะเอาไปฝากน้องแฟรี่ด้วยหนึ่งใบนะคะที่เป็นใบสะพายข้าง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่เขาบริการดีมากอย่าลืมไปอุดหนุนพี่เขาด้วยนะคะลดเยอะมาก
ขอบคุณค่ะ
สามสิบ ห้าสิบ สูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ หลังจากช็อปเสร็จแล้วนะคะ พี่เฟิร์สก็เอาใบเสร็จมาแลกน้ำฟรีค่ะ หรือว่าเราจะแลกขนมก็ได้นะคะ และถ้าเราร่วมกิจกรรมโพสต์วิดีโอหรือโพสต์รูปภาพนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เราก็จะได้ถุงแบบนี้ฟรีด้วยค่ะ น้ำส้มอร่อยมาก บอกเลยว่าวันนี้คุ้มสุดๆ ค่ะทุกคนอย่าลืมมากันนะคะ วันที่ เจ็ดถึงเก้า นี้นะคะ เจ็ด แปด เก้า นี้นะคะ ทุกคนที่SiamPremiumOutletsBangkok ค่ะ วันนี้พี่เฟิร์สหมดไป สองหมื่นห้าพัน กว่าบาทนะคะ คือคุ้มสุดๆเลยค่ะ กระเป๋าใบละ สองหมื่น กว่าลดเหลือหมื่นกว่าเองค่ะ เมื่อเช้ามาลาเต้นะคะขากลับก็กินชาเขียวค่ะ ซื้อขนมไปฝากแฟรี่ด้วยนะคะ แต่ครัวซองรู้สึกว่าเหมือนจะสั่งผิดนะคะ แต่เหมือนพี่เฟิร์สจะสั่งครัวซองผิดนะคะ เพราะว่าอยากได้ครัวซองแอลมอนด์แต่ไม่เป็นไรค่ะมีอะไรก็กินได้หมด